เอา สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจพี่น้องเอ้ย นั่งกินอยู่กลางเดิ่นโรงงานเนาะ ทางโรงงานเพิ่นก็เฮ็ดงานไป ทางกินก็กินไปเนาะ กะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องคือเก่า โดนๆ จังได้ลงเทื่อนึง บ่แม่นหยังดอก ขี้คร้าน <laughs> ก็บ่ได้มันบ่ได้ดอกเนาะ แต่ละมื้อก็นอนเว็นหั้นนะ ยับมาอีกแล้ว แทรกอีกแล้ว บักห่านี่ก็ดี นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีพร้อมทีมงานกะมีช่องบ่าวเอื้อนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ช่องสองเสี่ยวพาเลาะนะพี่น้องเนาะ เจ๊คำเพิ่นนั่นมีช่องบ่ เจ๊คำเพิ่นบ่มีช่องนะพี่น้อง มีแต่ช่องคลอดเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มีแต่ช่องคลอด ช่องอื่นน่ะบ่มีนะพี่น้องนะ
บ่บอกเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้ว
แม่นบ่ เอาอีโต้ก็มาบ่ <laughs> อีโต้ยิ้ม เนาะพี่น้องนะ เก็บ
ตำบักหุ่งเด้อ
มื้อนี้ก็อ่ะ เบิ่งให้ยกในบาทหนึ่ง ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
พักนี่พัก
ตำบักหุ่งพี่น้อง มากินอยู่กลางนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ถ่ากินบ่ เอาไปซะเนาะ ถ่ากินเนาะ ทางช่องทานถาวรเพิ่นก็แบบ เพิ่นก็แบบบ่อยากอันออกคณะ เพิ่นบ่อยากเกาะผู้ใดหั้นนะ ก็บ่เอิ้นว่าเกาะดอก แบบว่าเพิ่นก็บ่อยากอันเป็นภาระของผู้อื่น เพิ่นแบบจะเดินโดยสายตัวเองนะพี่น้อง แบบคันแบบว่าคันไปแบบเกาะผู้นั้นผู้นี้ มันก็แบบว่า แบบมันมีคำว่าบุญคุณ แบบว่าบุญคุณแบบมันอยากเว้าเด้ บ่ได้พาดพิงไผละนะเนาะ แบบว่าก็ตามนั่นแหละเนาะ ทางนี้ก็กินไป ทางนี้ก็เว้าไปนะพี่น้องเนาะ ก็ความหมายว่าบ่ได้กินนำเขาดอก ข้าพเจ้านะเว้าอยู่นี่แหละเนาะ
นะ คันบ่ได้กินกันนี่ไกลๆ ไป
<coughs> เนาะพี่น้อง มาเว้ากันเนาะ แบบเป็นหยังที่ว่าข่อยจะบ่อยากเฮ็ดคลิปเท่ากับเมื่อยหน่อยหนึ่งเนาะ แบบก็เฮ็ดแบบคลิปตลกเฮฮาไปนั่นนี่แหละเนาะ แบบอยากเฮ็ดแบบ ฮะ ใครถาม ก็ข้าพเจ้านี่แหละ ถามพี่น้อง ท่านนี้ก็กิน ท่านนี้ก็เว้าเนาะ อันนั้นบ่แม่น ปลอม เว้าซื่อก็เหื่อแตกเหื่อแตน บ่ได้เมานะ เมื่อยพี่น้องเอ้ย แบบว่าเมื่อย แดดก็แดด แดดก็แดด แดดในไสวะ อันถ้าเบิ่งนะพี่น้องนะ มื้อนี้ก็สิมีการถ่ายคลิปสอก คลิปสอก คลิปสั้นอิหยังเนี่ยแน่นอน แบบ แล้วจังคือเบิ่งคือการแต่งตัว การแต่งตัว นี่เนาะ
โอ้ ได้ปะ
บ่ พอแล้ว โอ้ย สี่ก็อีก เอามันเบิดซะเบา นะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้กับเพิ่นกับทางนั้นนะ ขี่ทางนี้ก็เว้าเนาะพี่น้อง ทั้งหมดบ่ได้อยาก ลงมาแล้วก็ของก็กินตำบักหุ่งแล้วเนาะพี่น้อง จังได้ลงมานี่เนาะ หลังห้ามึงหลัง บอกไว้ <laughs> หลัง ส่งน้อยเพิ่นก็เฮ็ดให้แฮมด่า <laughs> เนาะ กะช่องนี้ก็บ่อยากมีสาหลอกสาระหยังดอกพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ลมกัน อันนี้ก็เป็นโรงงานน้ำดื่มกาแสงคำเนาะพี่น้องเนาะ ผลิตภัณฑ์เพิ่นก็มีอยู่สามสี่ขนาดนะพี่น้องเนาะ หนึ่ง น้ำ20 ลิตร ผลิตโดย ระบบยังลุง ระบบยัง
RO
นั่นแหละ อย่าเพิ่มมัน อย่าเพิ่มเด้อ ไปหาอันตุกน้ำ มาตุกน้ำไปเบิ่งดู สิอ่านนี่ ไวๆ สิ อุ๊ย ขาดอีกแล้ว ไวๆ เดี๋ยวพี่น้องอย่าเพิ่ม เดี๋ยวโฆษณาน้ำเพิ่นก่อน ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ เพราะว่าใกล้หรือว่าบ่ไกล บ้านนอกหนองมองนี่ส่งเบิดพี่น้อง เขตปากซอง ได้ค่าส่ง 30,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ต่อคัน สูงสุดอัน 200 แพ็คขึ้นไป ให้ค่าโฆษณาได้ลุงเอ้ย โอ้ย <laughs> อย่าเพิ่มพี่น้อง เดี๋ยวถ่าน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่มก่อน อย่าลืมฝากติดตามช่องถาวร บัวพะวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาษาลาว ภาษาไทย เอ้ย อุ้ย ภาษาไทย เข้าใจบ่ เออ เอามา มานะ มานะ มา สามขนาด สามขนาดนะ เออ เอาสองสามพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้มีอยู่สองขนาด ขนาดที่สามเพิ่นยังบ่ทันผลิต
แต่ว่า
เออ นี่นะพี่น้องเนาะ ภาษาอังกฤษเพิ่นก็มีหยังวะ แบบว่าภาษาอังกฤษก็เป็นแบบหยังวะ แสงคำ SAENG KSEAM นะพี่น้องนะ เป็นภาษาอังกฤษ เออ มีแต่ข่อยนี่แหละโง่ ว่าจังซี่นะ นี่นะพี่น้อง น้ำดื่มตราแสงคำ ซะว่าเบิ่งในนี่มันจะเป็นกลับภาพนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งแบบกล้อง กล้อง เออ จับ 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 จับกล้องนะ จับ เออ กล้องจับแล้วพี่น้องเอ้ย จับแล้วพี่น้องเนาะ โรงงานเพิ่นตั้งอยู่บ้านห้วยปัง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต สปป ลาว พี่น้องเอ้ย หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ ลาว <laughs> ว่าภาษาอังกฤษก็ลาว ตั้งอยู่ประเทศลาวนะพี่น้องนะ เออ ทวีปอาซี ทวีปอาซีหยัง อาซีคาแนบ่ เฮาลืมแล้ว เฮาบ่ได้เรียนภูมิศาสตร์มา อย่าเพิ่งนะพี่น้องนะ เออ น้ำดื่มบริสุทธิ์กาแสงคำนะพี่น้องเนาะ ผลิตโดยจำหน่ายแล้วก็โรงงานน้ำดื่มแสงคำ ตั้งอยู่บ้านห้วยปัง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต ตั้งอยู่ข้างทางสามแยกลงไปทางบ้านนาคำเนาะพี่น้อง แล้วก็โศกมามีนะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายโศกมามีเขาจะบ่ฮู้ดอกพี่น้องเนาะ คนบ่อื่นเขามีแต่เว้าว่าน้ำห้วยปัง น้ำหัวคำ หรือว่าคือหัวคำ ส่วนหลายเขาเอิ้นจังซี่เนาะ บ่ว่าเพิ่นจะส่งทั่ว อันนครหลวงส่งบ่ ฝากไปเนาะ เออ นครหลวงก็ส่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่งทั่วประเทศพี่น้อง แต่ค่าส่งนะ ซุเจ้าเสียเอง เฮาสามารถฝากฮุ่งอรุณได้เนาะพี่น้องเนาะ เกรียงไกรได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อนุสิทธิ์ เออ แล้วก็อีหยังวะ ฝากได้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะ ตอนนี้เพิ่นนั่นได้ผ่าน อย. ถ่าอยู่บ่ ตอนนี้เพิ่นยังถ่า อย. นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาตรฐานเพิ่น อย. ดีจังซี่ เออ แล้วก็เบิดแล้ว เฮ้ย เบิดแล้วพี่น้อง เท่านี้ ว่าเอาไปต่อ บ่ได้สนใจเรื่องกิน บ่ได้ถือหยังกิน เออ แล้วก็เนาะพี่น้อง เดี๋ยว ผ่านขบวนการแล้วก็เทคโนโลยีว่าซั่น การกลั่นกรองแล้วก็อันฆ่าเชื้อเนาะ สี่ขั้นตอนได้แก่ว่าซั่น อีหยังลุงอันนี้นะ ฟิลเทรชันเนาะ รีเวิร์ส ออสโมซิล แสงอุลตราไวโอเลตเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า UV นั่นเอง ฆ่าเชื้อด้วยแสงแดดเนาะ วิธีจัดเก็บเพิ่นก็เก็บอุณหภูมิเท่าใด เก็บในบ่อนฮ่มพี่น้อง น้ำเพิ่นนี่สะอาดได้มาตรฐานเจ้า ตอนนี้ถ้า อย. อยู่ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 030 473 7593 หรือ WhatsApp เนาะพี่น้องเนาะ 020 5662 3339 เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า Facebook เข้าไปติดตามเพจเนาะพี่น้อง โฮงงานน้ำดื่มกาแสงคำเนาะพี่น้อง น้ำดื่มกาแสงคำ ฮับใช้ทุกงาน งานวันเกิด งานศพ งานแต่ง หรือว่างานเกิดอยากกะส่งได้นะพี่น้องเนาะ ส่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง ยกเว้นยามนอนนะพี่น้องเนาะ บริษัทโฮงงานเพิ่นเปิดตั้งแต่ 7 โมงครึ่งหา 5 โมงแลง พนักงานหนีเบิด เหลือแต่คนอยู่ในโรงงานส่งเองนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อ ตามที่ว่าข้าพเจ้าไว้ก่อนหน้าเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยการน้ำดื่มกาแสงคำนี่แหละ กับบริเงินจักบาทดอก ซอยเหลือกัน จังได๋เราก็ซื้อเบียร์สู่กินอยู่เด้อ ของอันนี้เด้อเนาะ อันสำหรับการโฆษณาส่ำนี้ก็ เพราะว่าทางนี้ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าพเจ้าก็อยากขอกินนั่น กินตำกินหยังนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวเจนะพี่น้องเนาะ โดนๆ จังได้ลงเทื่อหนึ่ง แล้วก็ติดตามช่องไผบอกมาฝากมาไวๆ
ฝากช่องบ่าวเอื้อ Channel หน่อยเด้อ
เท่านั้นบ่
โดย
บ่จำเป็นต้องตอแหล เจ้าว่าแบบเจ้าอย่าเว้านิ่มๆ เลย ฝากติดตามช่องบ่าวเอื้อหน่อยเด้อ แล้วก็อีหยังช่องไผ ช่องไผ
ช่องเสี่ยวพาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ยำก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพาวอนบ่พาวงนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบเพิ่นเป็นเจ้าของโรงงานน้ำดื่มกาแสงคำนี่แหละพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยากขี้ถี่มักม่วนหน่อยๆ นึง ก็ตามนั้นเลยนะ <laughs> ซ้ำหนึ่งบ่ได้กินเบียร์นะเพิ่นในคู่มื้อนี่นะ
มึงอย่ามาเว้านำเพิ่น กูน่ะกินฟรีตลอด มึงกินที่ว่ากูดีมักม่วน
แบบน้อยว่าอยู่เรื่องนั้น แบบเบียร์แบบคือเพลงที่ว่า
จะได้จะกล้าเว้า ฮะ เนาะ บ่คือ เอ้า
กินฟรีตลอด
กินฟรีไปเอาไปขาย เขาบ่ให้ขาย เขาคือใครแล้วนี่นะ <laughs> พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มันสิเบิดทางหลังนี่เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพารีวิวโฮงงานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน แว่น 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 นั่น นั่น อย่าแว่นไปไหน มึงอย่าแว่นไปได้ อ่ะพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเว้าไปแล้วแห่งกระบ้าขึ้นไปนะ เว้าไปแล้วแห่งกระบ้าไป อันคลิปหน้าจะพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอากูเนสู้ บ๊ายบายพี่น้อง